ก็ จะมาดูการเพิ่ม user admin ให้กับ Joomla นะคะ ก็ขั้นแรกก็เข้าไปที่ เว็บของเราแล้วก็ slash ด้วย Administrator นะคะ จากนั้นก็เข้าระบบในฐานะของ admin ก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปที่ user ก็ user manager คลิกเข้าไปตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะคลิกที่ add new user ก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกปุ่ม new แล้วก็เพิ่มรายละเอียดนะคะ สมมุติให้เป็น admin สองนะคะ ก็ใส่ชื่อชื่อที่ใช้ในล็อกในการล็อกอิน แล้วก็ใส่ password อันนี้ยืนยัน password อีกครั้ง อันนี้ใส่อีเมล แล้วก็ตรงนี้เป็นค่าที่ ตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ คือมันจะ default เป็น no ไว้ให้ แล้วก็กลุ่มของ ผู้ใช้งานนะคะ กรณีที่จะตั้งให้เป็นแอดมินก็เลือก Administrator ตัวนี้ นะคะ แล้วก็กด save อันนี้ใส่อีเมล ก็ลองเข้าด้วย user ของตัวนี้ดูนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเข้า ด้วย แอดมินสองนะคะ ใน ฐานะของแอดมินค่ะ ก็การเพิ่ม user admin ก็ ประมาณนี้นะคะ